สุขีมั่นเสมอมันเครือเก่า ความเจ็บจะให้ได้ความไข้อย่าให้มี ครับกราบสวัสดีพี่น้องป้องปายเช้ามื้อนี้ผู้ข้าก็ได้หนึ่งอ่าก็ได้หนึ่งไก่อบหนึ่งไก่สมุนไพร หนึ่งไก่บ้านสมุนไพรใส่สมุนไพร มีใบซ่าเนี่ยนะครับ ที่เขาเพิ่นปลดล็อกแล้วก็ได้ขอนำเสนอ ให้พี่น้องได้เห็นว่าคุณค่าประโยชน์ทางอาหารมาเช้ายับเข้ามาพี่น้อง หนึ่งไก่อบสมุนไพรใส่เข้าไปกินแซ่บๆยามมื้อเช้านำกัน ขออนุญาต อ้าย น้ำผึ้งพี่น้องเอ้ย น้ำสมุนไพรแดงๆสด ว้าย แซ่บพี่น้องเอ้ย หนึ่งไก่บ้าน แซ่บ ขาไก่พี่น้อง อืม อืม นะ บ่ายมันทิบเขา อืม น้ำสดมันแซ่บรสเข้มข้นพี่น้องเอ้ย เอ้ย แซ่บหลายพี่น้อง อืม อืม ผักมีหลายประเภทแล้วแต่พี่น้องมัก อืมผักแพรวนี่พี่น้อง คนมักไปใส่ซั่ว ผู้ขากินสด อืม หอมกับสมุนไพร อืม อืมอืม อืม น้องมันน้อง อืม ทำยังไง อืม กินเป็นยา ผักสีม่วง ผักขาไก่พี่น้อง กินได้ อืม แซ่บพี่น้องเอ้ย ไก่บ้าน หาไก่หนุ่มๆ ไก่เฒ่าใช้เวลาโดน อืม ปีกมัน อืม ผู้ขายเฮ็ดกินเพื่อสุขภาพพี่น้อง สุขภาพ เครื่องจักรเครื่องกลคันเราบ่บำรุงรักษา บ่อัดฉีดระบบน้ำมันมันก็ไปบ่รอดเดะคนก็คือกันน่ะ อืม เราต้องกินหลากหลาย อืม กินหลากหลายอาหารมีหลากหลายหลายอย่าง อืม บ่แม่นเด้คือเขาว่าเรากินได้ กินแต่จะได้แต่จ้ำน้ำปลาก็กินได้ คนอีสานกินจ้ำน้ำปลาก็ได้นั่น เห็นบ่เขาว่า กินหลากหลาย อืม มีแต่คนกินหลากหลายบ่แม่นนะ อืม โอ้ย โทษพี่น้องเอ้ย อืม ทำข้าวจ้ำน้ำ ครับ อืม โอ้ย น้ำสด อืม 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 มะเขือปูเอาพี่น้อง อืม กรอบ สมุนไพรที่ใส่นี่ครับ เป็นยาพี่น้อง อืม ใบกัญชานี่ก็เป็นยารักษาโรคได้ร้อยห้าชนิดพี่น้องลองศึกษาเบิ่งพี่น้อง เข้าใจอยู่ดอก อืม เป็นยา ใส่แทนผงชูรสประกอบอาหาร อืม ใส่มาโดนหลายพันปีแล้ว อืม แต่ก่อนผู้ขาก็ย่างหามขาเนี่ย อืม แต่มาต้มกิน ใส่ยานางแดงแน่ใส่ใบเตยแน่ ใส่ใบรางจืดแน่ กับใบกัญชาต้มใส่กัน ห่วย แล่นก็ได้เดี๋ยวนี้ แล้วก็ย่างกับไม้คันเฒ่า สำคัญนะพี่น้องเอ้ย เที่ยวไปหาแต่หมอคลินิกฉีดแต่ยาแก้ปวดให้ เฮ้ยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแล้วเด้อสมุนไพรเฮานี่ ดีหลายพี่น้องเอ้ย ไตไก่นี่แต่ก่อนกินได้บ่ ปวดแข้งปวดขาเนี่ย เดี๋ยวนี้ขาลงยามไหนไก่ตัวแต่เล็กน้อยเนี่ย อืม อืม ตับไตมาให้เด็กน้อยกิน แต่ถ้าผู้เฒ่า พญาหลายมันจะกินเอง <laughs> ตัวเด็กน้อยหน้ามึน โอ้ย อืม โอ้ยคักพี่น้องคักหลาย อืม กินได้พี่น้องเอ้ยยับเข้ามาเด้อทั้งไก่ทั้งไก่ อืม อืม โหด อืม มื้อนี้มานั่งกิน อยู่หลังแปลงหญ้าเลี้ยงงัว <laughs> หญ้าลูซี่หญ้าเนเปีย ต้องเห็นบรรยากาศหม่องผู้ขาอยู่ ขาดบ่ได้ได้บักเขือคืนนี่พี่น้อง นี่ แซ่บ อืม ทั้งคืนทั้งแซ่บ อืม อืม สดน้ำ อืม ผักใส่ขี้นกใบมันพี่น้อง กินเข้าไปเป็นยา อืม ออกรสขมหน่อยนึงก็เป็นยา หวานเป็นลมขมเป็นยา อืม อืม โอ้ย น้องเอ้ย แซ่บ อืม พอผู้ขาแล้วก็กินทั้งสี่ล่ะ ผู้ตุลม เข้าสิบสองแล้วก็แล้วจะไปก็เลย อืม กินข้าวแซ่บนอนหลับ อาหารการกินเนี่ยต้อง ต้องหามาดูแลสุขภาพเจ้าของ ประหยัดเกินเหตุแล้วก็บ่ไหวพี่น้องเอ้ยสุขภาพสำคัญ อืม คนเฮาก็ปรารถนาอายุยืนยาวนี่ล่ะเกิดมาก็ได้ อืม อายุยืนยาว นอกนั้นเป็นสิ่งรองทั้งเบิดล่ะพี่น้องเอ้ย ทรัพย์สินเงินทอง ก็แม่นอยู่ดอก ปรารถนาคือกันนั่นล่ะแต่มันก็เป็นสิ่งที่ รองลงมา อืม พยายาม อยู่กับธรรมชาติให้ได้ อืม ยายนางเราเฮ็ดไว้ให้ อบสมุนไพรหนึ่งสมุนไพร เราเก่งอยู่ อืม แล้วก็ไปเวียกเรา กินได้พี่น้องเอ้ยพูด แล้วนวลก้นมันแซ่บจัง อืม เขาเลี้ยงไก่ก็กินไก่นี่ละ อืม เขาเลี้ยงหมูก็กินหมู เฮ็ดหยังกินอันนั้น อืม อืม โอ้ยคักไปหน่อย อ้าย สดน้ำ อ่ะ เอา ไว้ เพิ่นข่าวว่าฝนสิตก ผู้ขาเบิ่งท้องฟ้าแล้วว่ามันสิแล้ง อืม เมฆ ชั้นสูง ลอยผ่านน่ะมันบ่มีแล้วแนวอื่น อืม เมฆปุยฝ้าย อืม แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย ยอมแพ้บัด <laughs> แซ่บ โอ้ย คักๆพี่น้องเอ้ย ให้กินมึงเด้อ อืม หนึ่งไก่ใส่สมุนไพรเนี่ยแซ่บ กินแล้วสดน้ำบ่เศร้าแหละ อืม อารมณ์ดีเบิดมื้อละมื้อนี้ เอาก่อนผู้ขาจะขออนุญาต จากลาพี่น้องขอฝากพญาคือเก่าข้าได้เกิดประโยชน์ต่อสังคม ต่อลูกต่อหลานผู้เกิดใหม่ยรุ่นเพิ่นว่า คันบอกจากบ้าน บ่เห็นอ่าวแดนไกล คันบ่ไปหาเฮียน แม่นบ่มีความรู้ อยู่บ้านซื่อๆบ่ได้เกิดประโยชน์เด้ ผู้เฒ่าเพิ่นเว้าแต่เดี๋ยวนี้นั้นความรู้แล่นมาฮอดเฮา ในโทรศัพท์ในอินเทอร์เน็ต ความรู้หลากหลาย อืม ก็ ฝาก พี่น้องไว้เพียงเท่านี้ครับอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์กด Subscribe ให้ผู้ขาแน่ เกิดประโยชน์ให้กำลังใจกับสองตายายครับขอบคุณครับสวัสดีครับ